มีชื่อไปเป็นพรีเซนเตอร์เว็บพนันอีกแล้ว
อ๋อโอ้ยตอนนี้
เออชี้แจงหน่อยพี่
ตอนนี้ผมไม่กลัวอะไรแล้วนะครับตอนนี้มีเพื่อนร่วมชะตากรรมเยอะมากนะครับ
มีพี่หม่ำด้วย
มีตอนนี้คือผมว่าเขาก็มั่วซั่วแล้วแหละนะครับเออคือใช้ดาราเต็มไปหมดแล้วนะครับเอา
อืม
เอาคนนู้นคนนี้เอารูปไปแปะไปโปะอะไรจนเลอะเทอะไปหมดนะครับเราก็แจ้งตำรวจไซเบอร์ไปก็ ก็ตามจับไม่ได้เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เขาอยู่เมืองนอกหรือบางทีเนี่ยเขาก็แค่
อ่า
จ่ายตังค์แล้วก็เหมือนกับ กดเข้าไปดูมันไม่มีอ่ะมันแค่เด้งออกมาเป็นโฆษณาโฆษณาแค่นั้นอ่ะมันก็ไม่รู้ไปตามจับที่ไหน
อ่าอ่า แต่ส่วนตัวพี่เพชรจ้าเห็นไหมฮะว่าแบบเขาเอารูปเราไปใช้หรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่ คือผมเลิกใส่ใจไปแล้วเพราะว่าผมเห็นมา ผมเป็นเจ้าเจ้าแรกเลยอ่ะ
เออแรกๆเลย
เจ้าแรกเลยที่แบบเออเขามาหาว่าผมเป็นเจ้าของเว็บอะไรเงี้ย
อ่า
หลังๆก็เริ่มมีเจ้าของอ่านิกกี้ณฉัตรแจ็คแฟนฉัน <laughs> มีคุณพจน์อานนท์มีเอ่อเป็กกี้ตอนนี้คือเขาเอารูป
พวกแก๊งทัวร์มาลง
แก๊งทัวร์มาลงหรือว่าเอาแก๊งคนที่แบบเออเป็นเป็นนักธุรกิจและเป็นดาราเนี่ยก็เอาไปใช้กันหมดเลยก็อย่าไปเชื่อครับนะครับเว็บการพนันไม่สามารถมีพรีเซนเตอร์ได้นะครับผมเขาก็จะหลอกให้เราไปเล่นการพนันแล้วก็เสียเงินให้เขานะครับบางทีนะครับเล่นได้เขาก็ไม่จ่ายเงินเราหรอกครับแต่ถ้าเราเล่นเสียเขาก็เอาเงินเราไปอย่าไปเล่นดีที่สุดครับ
เออจริงๆมันมีผลกระทบมาถึง
ตอนนี้ไม่ไม่มีแล้ว
ธุรกิจต่างๆไม่มีแล้ว
เพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีผมเป็นเหยื่อ
อืม
แล้วมีดาราอีกคนสองคนแต่ตอนเนี้ย ทั้งค่อนวงการก็ตกเป็นเหยื่อของพวกเขาไปหมดแล้วมันก็เลยกลายเป็น เห็นแล้วก็รู้ว่าอ๋อมิจฉาชีพละอ่าใช่
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจจัดการ
ใช่เป็นเป็นหน้าที่ของตำรวจมันก็คล้ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์แรกๆโทรมาก็อุ๊ย เหมือนจะเชื่อว่า ว่าเราเนี่ยติดหนี้บัตรเครดิตจริงแต่พอมันเยอะเข้าเรื่อยๆมันทำกันบ่อยๆก็รู้แล้วแม่งเบอร์แปลกๆนี่คอลเซ็นเตอร์ชัวร์
อืม เออ
ใช่ครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งครับพี่เพชรจ้าสืบเนื่องจากที่พี่เพชรจ้าเล่าข่าวกามินกับแน็กไป
ครับ
หลายคนก็ชื่นชมว่าพี่แบบช่วยปกป้องที่มีคนมาแซะเรื่องค่าตัวอะไรเงี้ย
อ่าอ่าครับ
เออบอกว่าพี่เป็นเหมือนเทพประจำตัวของกามิน
อ๋อจริงเหรอโอ้ขอบคุณขอบคุณไม่เพราะว่าจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่น
<laughs> ในความเห็น
TikTok เลย
เออ
แล้ววันหนึ่งผมก็ลูดไปลูดไปผมก็ไปเจอแน็กกับกามินตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะ
อ่า
ตั้งแต่น้องกามินยังไม่บินมาประเทศไทยอ่ะ
อ่า
ก็เห็นเขาคุยกันเฮ้ยมันน่ารักจังเลยสองคนนี้แบบแน็กมีอาการแบบเขินแบบเสียอาการอะไรเงี้ย
เออ
เราก็เป็นพี่ชายเราก็ดูเฮ้ยโอ้ยเขาสองคนยังไม่เคยเจอกันแต่เขามีการเขินเสียอาการ
ครับ
ระดับแน็กอ่ะเป็นพระเอกเขิน
เออ
เขินสาวที่ไม่เคยเจอผ่านทางออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยสองคู่นี้น่ารักดีอ่าเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคุยคือคนที่มาว่าอาจจะ ไม่รู้ไม่ได้ตามอ่ะผมก็กลายเป็นติ่งเขาไป
อืม เออแต่ยอมรับว่าก็ติดตามจริง
เออใช่ ติดตามติดตามตั้งแต่มาเมืองไทยครั้งแรกแล้วแน็กไม่ว่างก็ส่งคุณแม่ไปรับอะไรเงี้ยผมผมดูตลอด
ๆมีส่งเพชรส่ง
อ๋อ
อะไรอย่างงี้แบบ
ไม่มีไม่ได้ใส่ตังค์ไว้ใน TikTok ใช่ยังเปย์ไม่เป็น
เออ
เออ ครับ โอ้ยผมมาตั้งแต่ด้อมยังไม่มาเลย <laughs> ใช่ครับผม
เออ เชียร์ไหมพี่ เชียร์ให้เขาเป็นแฟนกันไหม
ก็เชียร์ก็เชียร์นะเพราะว่าแบบ
เออ
ไม่รู้นะส่วนตัวเป็นคนชอบสาวเกาหลีอยู่แล้วเออแล้วก็เออเฮ้ยสาวเกาหลีเขามีความน่ารักของเขาแล้วก็เป็นแบบ
อ่า
จริงจังอ่ะหมายจริงใจเออถ้าฉันชอบ ฉันก็จะชอบแล้วเธอก็ไม่สามารถหลุดรอดมือฉันไปได้หรอกอย่างอย่างที่ตอนนี้เขาเป็นกันอยู่อ่าว่าแบบเออกามินก็เหมือนแบบ
เออ
เออคนนี้ฉันคุยอยู่อ่ะเออจะสาวจงสาวจีนอย่ายุ่งนะเออนี่เขาชัดเจนน่ารักดี
เออ เออจากที่พี่เพชรจ้าอ่านข่าวมาต่างๆเนี่ยคิดว่าเขามีลุ้นไหมคู่นี้ พอจะเป็นไปได้ไหม
มี มีผมเชื่อว่าเป็นไปได้
แล้ววงในอะ
วงในไม่บอกไม่รู้ ไม่บอกไม่รู้แต่แต่แต่ก็ขอให้ขอให้เป็นคู่กันไปเลย
เออ
เออใช่
มาอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องก่อนหน้านี้ย้อนไปเลยตั้งแต่
ย้อนไปเลยย้อนไปเลย
พี่ชาย พี่พีเค
อ๋อ
ที่พี่ขอโทษครับ
ครับครับพี่พี่หนุ่ม
เออพี่หนุ่ม
อ่านะครับพี่หนุ่มก็น่ารักมากนะครับก็ เราก็เคยรู้จักพี่หนุ่มเคยเคยเจอกันกับพี่พีเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเออเฮ้ยเมื่อข่าวออกไปแล้ว คนอ่านแต่หัวข้อแล้วก็ไปเข้าใจพี่เขาผิด
อืม
เราฐานะน้องนะแล้วเราก็มีกระบอกเสียงเราก็อยากจะบอกกับ คุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมว่าไอ้คำพูดนั้นเนี่ยพี่หนุ่มไม่ได้เป็นคนพูด
เออ
อ่าพอผมออกมาช่วยพี่หนุ่ม ผมแม่ง
เหมือนเป็นคนเปิด
เหมือนผมเป็นคนพิมพ์เออก็นักข่าวก็ไปพิมพ์ว่าเพชรจ้า
มาจากพี่หนุ่ม
คุยเรื่องเครื่องสูบเงินอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
เออ
ผมก็เข้าไปอ่านเม้นเฮ้ยทุกคนคิดว่าผมเป็นคนพูด
เออ
ผมก็ เออไม่เป็นไรหรอกเออเออไม่เป็นไรผมไม่ได้ทำสักอย่างอ่าก็ก็ปล่อยปล่อยไป
แล้วพี่พี่มันมันมีแบบ
โอ้โหด่าผมยับด่าผมยับหมายถึงใครนะ
พี่หนุ่มมาไหม ไม่ถึงไม่ถึงพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มพี่หนุ่มน่ารักพี่หนุ่มก็ยังมามาคอมเมนต์ใต้รูปเลยว่าแบบน่ารักอะไรอย่างนี้
เขาได้พูด อืม
ใช่ครับ
แต่ก็มีคนด่าพี่เหมือนกัน
ด่าสิเพราะเขาคิดว่าผมเป็นคนไปว่าน้องโย อ่าแต่เพราะว่าเขาอ่านไม่ครบแปดบรรทัดน่ะเขาอ่านแค่บรรทัดครึ่งแล้วเขาก็สรุปว่าผมเนี่ยแหละ
เออ
ที่ไปต่อว่าทั้งที่ผมเนี่ยออกมาพูดให้ทุกอย่างมันเคลียร์ใช่ก็แบบผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกผมชินละ
แต่พี่ แต่พี่เพชรจ้ายืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับทั้งโยเกิร์ตทั้งพี่หนุ่มทั้งพี่พีเคไม่
ไม่มี พี่พีเคนี่คือพี่สุดที่รักเลย
เออ
นะครับแล้วพี่หนุ่มก็เป็นพี่ชายของพี่พีเคนะครับที่น่ารักน้องโยก็เป็นน้องสาวสุดที่รักเหมือนกันนะครับไม่ไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลยเอาจริงๆเอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายใช่ ฮะ ใช่ ให้กำลังใจอะไรคือตอนเนี้ยคือเราอ่ะ เคยผ่านสถานการณ์ รักร้างมาก่อนเราจะรู้ว่า มันหนัก มันหนักสำหรับคู่สมรสเพราะฉะนั้น เราจะยังไม่เข้าไป จนกว่า จนกว่าเขาจะพร้อมมากกว่าใช่
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ